วัสดีครับพี่น้อง
อ่า
แฟนเพจของอาจารย์
นะครับ
เดชานะครับ แล้วก็แฟนเพจของชมรมนิติกรรมนะครับแล้วก็แฟนเพจของคุณสาวิตรีนะครับ
เสียงเสริงชัดเจนให้ลองฟังนะคุณอัจฉริยะพูดดิ
วันนี้ ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ การเปิด ใจของสาวิตรี นะครับ ในรอบ1 ปีที่ผ่านมา ซึ่งไม่เคยเปิดใจที่ไหนมาก่อน นะวันนี้ก็จะมีการเปิดใจแบบเจาะลึก นะครับ
อืม
ส่วนสาระและบันเทิงเนี่ย
อืม
จะอยู่ในช่วงของ หลังจากที่คุณสาวิตรีเนี่ยนะครับ ได้มีการเปิดใจแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของสาระและบันเทิงที่
อืม
ดูเด็ดเผ็ดมัน
ครับ
นะมีทั้งสาระและมีความบันเทิง
อืม
รวมทั้งมีความขบขันนะ
ครับ
แล้วก็มีความรู้ด้านกฎหมายเช่นเดิม
อืม
ที่เราจะมานะครับ
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
อืม
นะครับ ได้รู้ข้อกฎหมายเอาไว้สำหรับป้องกันตัวเอง แล้วก็รู้ทันโจร
อืม ครับ
นะครับ โดยเฉพาะนะหลาย ๆ เรื่องที่พี่น้องประชาชนไม่เคยรู้ วันนี้มีคดีที่เราจะต้องมีการเปิดโปงเรื่องราวต่างๆ หลายคดี ซึ่งจะมีคดีประวัติศาสตร์
อืม
นะครับ2 คดีนะ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็ร่วมรับฟัง นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์
อืม
นะครับ ให้อาจารย์นะครับ
อืม
แล้วก็
แม่น้องชมพู่
แม่น้องชมพู่นะครับ
แล้วนี่ของใครอะน้องอะไรบูมเลย
ของน้องบูมวันนี้
บูมค่ะ
บูม
บูมน้อย
บูมร้อยเอ็ดก็
บูม
ร้อยเอ็ด
มาด้วยนะครับ
บูมน้อยร้อยเอ็ด
ก็
อืม
เดี๋ยวถ้าคนเข้ามาเยอะแล้วนะครับ
ครับ
เราก็จะเปิดใจกันนะครับ
อืม อืม
สาระและบันเทิงวันนี้มีเรื่องของนะครับ
อืม
จะมีคดีประวัติศาสตร์ ซึ่ง จะมีคดีเรื่องของการปล้นยาเสพติดนะครับอาจารย์
ครับ อืมอืม
ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ที่จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ มีการเบิกความเท็จนะครับ
อืม
จำนวนมากนะครับ
อืม
นะซึ่งประเด็นสำคัญอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ นะครับ การใช้ตำแหน่งหน้าที่ราชการ
อืม
ตัดต้นไม้อาจารย์
ครับอ๋อ
เพราะว่าเชื่อสินแส
อืมแต่ไม่เชื่อกฎหมาย
แต่ไม่เชื่อกฎหมายนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องราวของ นะครับ การคดีบุกรุกป่าสงวน
อืม
นะวันนี้ก็มีการไปนะครับสำรวจคดีแพ่ง
อืม
นะครับ ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
อืม
แล้วก็เรื่องของไอ้ที่บอกว่าหลุดหลุดหลุดเนี่ยนะ
เออหลุดจากไหนไปไหนนะหลุดจากไหนไปไหน
ที่แฟนคลับลุงพลบอกว่า
อืม
หลุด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 เนี่ย
จากไหนไปไหน
หรือจากให้ไปไหน เดี๋ยวก็รู้ว่าตกลงกางเกงหลุด
เออ จากไปข้างนอกเข้าข้างในเรือนจำ
กางเกงหลุดหรือเสื้อหลุดจาน
อืม
เดี๋ยวเรามาฟังกัน
เอ๊ะรายการเราไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นผู้ต้องหา
โรคหัวใจและผู้ต้องหา
ผู้ต้องหานี่ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะให้ดู
ไม่เหมาะดูแล้วเป็นไง
แล้วแต่เดี๋ยวอาจจะเกิดความเครียด
อืมเดี๋ยวต้องขับรถเข้ากรุงเทพไป
นะแล้วก็ เดี๋ยวต้องขับรถวนมากรุงเทพอีก
เออ700 โลนะ
700 กว่าโล
มาพบใคร
มาพบใครไม่รู้
เลยอืม
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปิดใจว่าไอ้ที่บอกว่ามารถ2
อืม
คันเนี่ยนะ
เออ
ตกลง ทุกทีเนี่ยอาจารย์
เออ
คนคนนี้เขาเคยนั่งรถปิกอัพป่ะ
ครับ ไม่เคยหรอก
นะ
แหมเสื้อยังยี่ห้ออะไรนะเข็มหัวเข็มขัดอ่ะ
ใครจะมานั่งรถปิกอัพเก่าๆแล้วถามว่าที่มาเนี่ย
ก็นั่นแหละสิ อืม
มาสองคันนะ
อืม
ก็แสดงว่าอีกคันต้องมารถอะไรรถมิลาดป่ะ
นั่นแหละสิเออน่าคิดนะ
นี่นะ น่าคิดเดี๋ยวเรา
เอ๊ะแล้วรถเอาผาดไม่ใช้อะ
ไม่ใช้แล้วเลิกแล้วอันผ่านไม่ใช้แล้วใช้มิลาดดีกว่า
ทำไมอะ เหรอ
มิลาดดีกว่า
เปรียวว่ะ
มิลาดมันอันนี้ไง
มันเปรียวสดสด
มันคันเล็กมัน
มัน
โฉบเฉี่ยวดีกว่า
รูปร่างดี
หุ่นดี slender นะ
เออมันไปไหนมาไหนสะดวกนะ
สะดวกกว่านะ
จอดส่งจอดอะไรต่าง
แล้วก็เรื่องของคดีของผมที่อยุธยา
ๆอืม
มีการแยกคดีเป็นสองคดีอาจารย์
เอาทำไมอ่ะ
อาจารย์
ดูแลพิเศษ
ดูแลเป็นพิเศษ
เหรอ
เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกัน
เอาแล้ววันนี้มากับแม่น้องชมพู่นี่มากันคนละคันไหม
มาคันเดียวกัน
คันเดียวค่ะ
เอาทำไมไม่มา
<laughs>
มา มาคันเดียวนะ
มาคันเดียวกัน
แล้วคุณเนี่ยเข้าทางไหนทางเข้าหรือทางออก
โอ้ยผมเข้าทางเข้าเหมือนไม่มีทางออกอ่ะ
เอาไม่ใช่ทนายเข้าทางเข้าลูกความ
อันนั้นทางออก
ทางออก
เราต้องมาด้วยกันค่ะ
เหรอเรามาด้วยกันนะ
เราเคียงข้างกันอาจารย์
นะครับ เหรอ
เราไม่ใช่ต้องแบบอะไรเขาเรียกอะไร
อืม
ก้มหน้าดูดิน
ทำไมอ่ะ
ของเราสง่าผ่าเผย
ไม่อยากเห็นกล้องอะไรป่ะ
เราไม่อยากเห็นกล้อง
มาก็ประกาศเลย
มาประกาศเลยนะ ทางบ้านรู้ไหมเนี่ยมาเนี่ย
รู้ค่ะรู้
เอาไม่ได้ออกทางสวนยางเลยอ่ะ
<laughs>
แม่น้องชมพู่
สวนยางมันรกค่ะอาจารย์
ลกนะ
ค่ะ
ออกกลางค่ำกลางคืนรถตัวเองจอดไว้
แล้วจอดไว้อยู่
เอาไหมอ่ะ
กลัวคนไม่รู้ว่าอยู่บ้าน
ยางไม่ดีหรือเปล่า
ยังไม่ดี
<laughs> เอายังให้เปิดใจยัง
ค่ะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เท่าไหร่แล้วกันดูดิ
โอ้ ส่ง TikTok อะไรก็เยอะแล้วอ้าวงั้นเดี๋ยวก็
รวมแล้วเท่าไหร่ TikTok เท่าไหร่อาจารย์
TikTok ก็400-500แล้วTikTok มันเป็นอย่างนี้แหละ
แล้ว YouTube เท่าไหร่
YouTube เท่าไหร่แล้วครับ YouTube
1,600ค่ะ
เออใช่ใช่โอ้โหตาดีเนี่ยโอ้โห
<laughs> หนูมองไกลชัดแต่ว่ามองใกล้ต้องใส่แว่นแล้ว
เออปีนี้เท่าไหร่ 40เท่าไหร่
ตายาว 40ถ้วนนะคะ
เหรออ๋อนั่น60นั่นทุกคน ใกล้ๆ60ก็เริ่มเปิดใจนะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้น้องชมพู่เสียไป กี่ปีกี่อะไรเงี้ย
ปีเศษๆแล้วค่ะปีนิดหน่อยแล้ว
ปีเศษ อืม ก็ลองเล่าที่ว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมานี่เราเป็นไงตั้งแต่วันแรกเลย
เราไม่รู้ว่าเราจะโดนอะไรบ้างอะนะคะ
ครับ
คือเรา
อืม
ตอนแรกเราคิดว่าทุกคนคงจะเห็นใจที่ว่าแบบว่าลูกเราตาย
อืม
แต่คือเราในระหว่างที่เรายุ่งกับการจัดงานหรือว่าการให้ปากคำกับตำรวจบ้างนักข่าวมาสัมภาษณ์โน่นนั่นนี่บ้างเราไม่มีเวลาดูโซเชียลเพราะว่า
ครับ อืม อืม ครับ อืม
หนูไม่ค่อยดูอยู่แล้ว
ครับครับ
แต่พอ
อืม
ผ่านไปประมาณสักเดือนหนึ่งน่ะ
ครับ
ก็ การสอบสวนก็น้อยลงบ้างเบาบางบ้างเราก็มีเวลาได้หยิบโทรศัพท์บ้างถึงได้รู้ว่า
อืม
อ๋อนี่มีคนเขามาประณามเราขนาดนี้เลยเหรอมีคนเขาด่าเราเหรอแต่ว่าช่วงแรกๆจะไม่ค่อยรู้อะไรยุ่งกับงานมากกว่า
อืม ครับ อืม
แล้ว
ครับ
คือมันจะมี เปิดดู Facebook ของตัวเอง
ครับ
มันจะมีอันดับแรกที่ตกใจมากเลยคือ อีฆ่าลูก
อืม
อีฆ่าลูก
อืม
อุ้ยทำไมเนี่ยลูกเราตายทำไมพูดอย่างนี้คุณมีหลักฐานหรือเปล่า
อืม ครับ
วันแรกที่เห็นคือตอบเม้นต์นะด้วยความที่เราซื่อเราไม่รู้
อืม เราเห็นข้อความพวกนี้รู้สึกไง
เราอยากตอบค่ะ คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงมีหลักฐานหรือเปล่าเนี่ย
อืม อืม
คือหนูตอบด้วยความซื่อน่ะ
ครับ
ไม่มีหลักฐานแล้วพูดได้ยังไงถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
หนูตอบไปแล้วเขาก็แคปคอมเมนต์ของหนูไปประจานใหญ่เลย
ครับ อืม
เราก็เสียใจแล้วก็มีผู้รู้มีผู้ใหญ่หลายคนก็บอกว่า นิ่งๆนะ
ครับ
อดทน
อืม
ทนอย่างเดียว
อืม
สิ่งที่จะสยบได้คือความอดทนต้องทนอย่างเดียว
ครับ
บางอย่างที่เราอยากตอบเรารู้มาว่ายังไงยังไงเนี่ยเราอยากตอบมากๆเลยแต่ว่าต้องไม่ตอบเพราะเขาจะแคปข้อความเราไปประจานไปแขวนทุกที่เลย
อืม อืม
แล้วคือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรแล้วเขามาด่าเราเอาเราไปแขวนในช่อง YouTube ต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วมีคน
ครับ
ถ้าคอมเมนต์100คอมเมนต์อ่ะมีดีอยู่10
ครับ
90นี่คือด่าแบบหยาบมาก คือตระกูลสวนสัตว์มาหมดเลยแล้วก็นรกนี่เต็มเลยค่ะ
อืม อืมยกตัวอย่างเช่นที่ถ้าพอจะพูดได้เช่นทำนอง อืม
มัน น่าจะพูดไม่ได้มันหยาบมากหยาบจริงๆตั้งแต่เกิดหนูก็ไม่เคยพบไม่เคยเจอ
หยาบมาก อืมไม่คิดว่า
ค่ะ
คนเป็นมนุษย์จะทำกับเราอย่างนี้ได้
อย่าง รีบเผาศพลูกถ้าศพลูกยังอยู่
อืม อืม
คงจะไม่ยุ่งยากอะไรขนาดนี้แต่หนู้เชื่อมั่นว่าตำรวจอ่ะเขาค่อยๆทำงาน
โอ อืม ครับ
หนูคิดว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามอย่างน้อยคือเราไม่ใช่
อืม ตอนนี้ก็ได้มาเล่มมาเล่มพระ
ค่ะ
เออศาลเขาออกหมายจับแล้วอืม
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
แล้ว
อืม
หนูคิดว่าหนูเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ
อืม
เขาต้องค่อยๆทำให้ละเอียดเพราะว่าเป็นคดีที่ ผู้คนให้ความสนใจจำนวนมากเขาจะทำเรียกว่าอะไรแบบฉาบฉวยไม่ได้
ครับ อืม
หนูเชื่อมั่นว่าเขาทำดีที่สุดแล้วเพื่อเรา
ครับ
ขอให้เราแค่อดทนเราไม่ใช่นักสืบเราไม่ต้องไปตามสืบไม่ต้องจ้างสืบโน่นนั่นนี่เอง
อืม ครับ อืม
เราแค่รอใจเย็นๆหนูไม่ได้ปีนเขาค่ะ
ต้องไปปีนเขาอะไรด้วยไหม ปกติ ไม่ได้ปีนนะอืม
ค่ะ แล้วมีดราม่าที่สุดก็น่าจะเป็นรีบเผาศพลูก
อืมเป็นไงอ่ะ
หนูอยากตอบว่าหนูไม่ได้รีบนะ
อืม
ครั้งแรกที่ศพลูกหนูกลับมาบ้านน่ะ เย็นวันที่15นะถ้าจำไม่ผิดคือ
เดือน
พบศพวันที่14พฤษภา
พศ
2563ค่ะ
อืมครับ
เย็นวันที่15นะศพลูกมาถึงบ้าน 2 ทุ่ม
อืม
แต่คือทุกคนที่อยู่ในนั้นก็คือแบบ ทำไมมันผิดปกตินะอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมไม่มีหลักฐานอะไรอะไรประมาณนี้ก็เลย
ครับ
เราก็เลยคุยกับตำรวจแล้วอยากส่งไปอีก
อืม
เรารู้แหละว่าการผ่าศพ มันจะเป็นยังไงเพราะหนูเคยดู คุณหมอพรทิพย์นะคะหนูชอบดู
อ๋อครับครับครับ
เรารู้ว่าลูกเราต้องโดนอะไรบ้างนะ
อืม
ต้องทำใจมากๆเลย
ครับ
หนูยอมส่งไปอีก แล้ว โรงพยาบาลตำรวจน่ะ หนูคิดว่าเป็นสถาบันที่ดีที่สุดแล้ว
ครับ
ก็ส่งไปอีกค่ะ
อืม
ทั้งๆที่ลูกเราเพิ่งมาที่บ้าน
ครับ
แล้วเด็กอะนะ เขาต้องโดนอะไรบ้างการผ่าศพ
อืม น้ำหนักแค่กี่กิโลนี่ลูก
9 กิโลกว่าๆค่ะ
อืมความยาว
ความสูง
สูงเนี่ย
จำไม่ได้แน่ชัด
อืมอืม
95 หรือ 100นี่แหละค่ะประมาณนี้
อืมนะครับหนักแค่9 กิโล
ค่ะ
อ่ะต่อเลยฮะเรื่อ
แล้วลูกเราที่หน้าตาน่ารักก็จะโดนผ่าโดน
ง อืมชำแหละ
ใช่แล้วโดนชำแหละ
อืม อืม
แล้วก็ คือหนู
อืม
ไม่ยอมดูศพลูก
อืม
มีคนประณามมากๆคือถ้าดูแล้วตายทั้งเป็นน่ะอยู่ไม่ได้เราอยู่ไม่ได้เลย
ครับ อืม
แต่ในขณะที่เราจินตนาการว่าลูกเราโดนอะไรบ้างเนี่ยเราก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วคือ ถ้าเราดูศพลูกแล้ว มันจะมีผลดียังไงบ้าง
ครับ
ซึ่งเราก็ฝากทางตำรวจฝากทางแพทย์ที่ผ่าศพ ให้ทำให้ดีที่สุดอ่ะ
อืม อืม ครับ
เพราะว่าเราไม่มีความรู้คือดูนะนอกจากจมปักแล้วก็
ครับ อืมติดตา
ติดตาใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้
อืม
ก็เลยไม่อยากดูก็มีญาติหลายๆคนก็บอกว่า คือดูแล้วมันไม่มีประโยชน์นอกจากความเสียใจที่แบบว่า ทำมาหากินไม่ได้เราต้องมีภาระอื่นอีกมากมายก็เลย
อืม
มันไม่มีประโยชน์ก็เลยไม่ได้ดูลูก
ครับ
และถูกประณามมากๆว่าไม่ดูศพลูกอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับอันครับ
ซึ่งเราจินตนาการว่าน้องจะต้องโดนผ่า
อืม
ผ่าศพอ่ะหนูเคยดูแบบ ผ่ากะโหลกเอาสมองออกมาแล้วก็เก็บเข้าไปไว้แล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็พัน
ครับ อืม อืม เราทนดูไม่ได้
เราจะดูเพื่ออะไร
อืมครับ
ที่บ้านหนูจะมีรูปน้องที่ยิ้ม ที่แบบ
ครับ
จะมีรูปน้องที่
อืม เบาเหรอเสียงเบาไหมเบาไหม
ยิ้มค่ะ
อืม ไม่น่าเบาเบาเอาเราพูดดิ
เราจะไม่ยอมมองภาพที่เป็นแบบนั้นน่ะ จะมีแต่ความน่ารักที่เราอยู่ด้วยกัน
เสียงแม่ไม่ค่อยได้ยินเหรอ
ได้ยินอาจารย์
ได้ยินนะ
ได้ยินครับได้ยิน
หึ
ค่ะจะมีแต่ความน่ารักที่เราอยู่ด้วยกัน
ก็ได้ยินเนี่ยนะ
ได้ยินครับได้ยินชัดครับ
อืม อืมนะครับเดี๋ยวนะ ไอตัว อืม
จริงๆแล้วก็อยากจะตอบทุกคำถามที่เขาเม้นต์มาใน
อ่ะ อืม
Facebook เรานะ
ครับ
อยากจะตอบเหลือเกินแต่ก็
อืม
คือนิ่งแล้วมันดีกว่า
ครับ
นิ่งแล้วคือ บางอย่างเราก็รู้ว่า
อืม
ลูกเรา เป็นยังไงยังไงในระหว่างที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนนะคะตำรวจสืบน้องเป็นยังไงโดนอะไรยังไง
ครับ ครับ
แต่เราจะระบายให้ใครฟังไม่ได้เลยเราต้องเก็บเป็นความลับ
อืม
บอกพ่อไม่ได้
ครับ
บอกพ่อชมพู่ไม่ได้เพราะเขาจะอารมณ์ร้อนเขาจะทำอะไรบุมบาม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น แม่ชมพู่ต้องเก็บไว้คนเดียว
อืม
คือมันเป็นเหมือนกับระเบิดอะที่อยู่ในใจ
อึดอัดไหมอึดอัด
อึดอัดค่ะ
อืม
ถ้าเราพูดไปเดี๋ยวพ่อทำอะไรแล้ว มันจะพังทุกอย่างจะพัง
อืม
ก็ต้องเก็บไว้เพราะว่า
ครับ
ผู้ชายความอดทนมันน้อยค่ะ
ครับ
มันเป็นอะไรที่ อธิบายยากมาก แต่ ความนิ่งคือจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเราก็ต้องนิ่งค่ะ
ครับ อืม
อยากตอบทุกคำถามที่เขาว่าเรา แล้วหลังจากนั้นคือ ประมาณเดือนตุลา
อืม
เราเริ่มขายของแล้ว
ครับ
รู้แล้วว่าไปกรีดยางมันอันตรายแล้วนะกรีดยางไม่ได้แล้วนะ
อืม
แต่ว่าตอนเดือนตุลาน่ะเราเปิดหน้ายางด้วยแล้วก็เริ่มขายกระเป๋าลดโลกร้อนค่ะ
อืม ครับ
ขายกระเป๋าลดโลกร้อน
อืม
คือมันร้อนมาก <laughs> ทรมานมาก
ครับ อืม
เป็นการเปิดร้านที่อยู่ในนรก
อืม
ซึ่งแม่กับลูกทำคู่กันลูกเป็นแอดมิน
อืม ครับ
เพราะว่าพ่อเขาอ่านหนังสือไม่ได้
อืม ลูกอายุเท่าไหร่แล้วลูกคุณเนี่ย
ตอนนี้14 ปีเต็มค่ะ
โอ้โหยังเด็กอยู่เลย
ค่ะใช่
อืม
แล้วตอนนั้นเขา13
อืม
ปีตอนเดือนตุลาปี63
อืม
แม่เปิดร้านขายกระเป๋าผ้าลดโลกร้อน
ครับ
น้องก็ต้องอ่านเม้นต์แม่ก็อยู่หลังกล้องไลฟ์สด
อืม ครับ
แล้วคราวนี้คือทุกคอมเมนต์นี่นรกชัดๆด่าลูกบ้างด่าแม่บ้าง100
อืม
เม้นต์น่ะมีดีอยู่10 เม้นต์ก็มีคนที่เขาสงสารพวกเราแล้วก็
อืม ครับ
พยายามจะมาไล่พวกนั้นไปแต่ก็สู้ไม่ไหวหรอก
อืมพอมันเยอะ
ค่ะมันเยอะมาก
มาเป็นฝูง
ค่ะแล้วก็เอาไปแขวนเอาไปด่าใช่
ฝูงไฮยีน่า อืม
ฉีกเนื้อ
อืมเข้ามาซ้ำเติมแล้วก็ด่าทอ
ใช่ด่าแม้กระทั่งเด็กแบบบางทีหนูยังเห็นเวลาหนูไลฟ์สดแล้วเห็นลูกหนูแบบ
อืม
ทำหน้าเออ
อืม
โดนแล้ว
เนี่ย
เป็นอะไรลูกแล้วหนูก็แกล้งทำแบบว่าเดี๋ยวมาดูคอมเมนต์น้องเป็นอะไรนะ หนูก็เข้ามาดูแบบหยาบมากด่าเด็ก หยาบมากๆเลยค่ะ
อืม
ได้แต่แคปแคปแคปจนต้องซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเพราะมันเต็ม
ครับ
คิดว่าสักวันหนึ่งคงมีทนายดีๆมาช่วยเราแล้วจะแคปเก็บไว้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 จนโทรศัพท์เต็ม
อืม อืม
แต่พอหลังๆมาคือ เราขายของค่ะเราต้องถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ลูกค้าว่าชิ้นนี้กี่บาทกี่บาทน่ะแต่เราต้องผ่านเม้นต์พวกนั้นที่เราแคป
อืม อืม
เราต้องผ่านข้อความที่เราแคปไว้ซึ่งทรมานมาก
อืม
บางทีเราก็ดูแล้วตาเราไม่ดีอ่านไม่ชัดเราก็กดขึ้นมาดูว่ามันคืออะไรเป็นข้อความที่หยาบมาก
ครับ อืม เอ๊ะแบบนี้เหมือนกันเลยฆ่าลูกเรายังไม่พอจะมาฆ่าเราอีกนะ
ๆค่ะหนูว่าเราตายทั้งเป็น
เออ ก็นี่ไง
ค่ะ
หยุดหยุดกันซะครับพวก ผู้ร้ายทั้งหลายอืม
แล้วเอารูปเราไปแต่งนู่นนั่นนี่ใส่ตัวหนอนบ้างใส่อะไรบ้างแล้วแต่คุณ
อืม อืม
จะทำให้สะใจคุณอ่ะ
อืม
ก็อยากจะถามว่าเราทำอะไรให้คุณเหรอ
อืม ครับ
ลูกเราตายลูกเราถูกฆ่าตาย
อืม
คุณเดือดร้อนอะไรไหมทำไมเราทำอะไรให้เดือดร้อนนักหนา
อืม ฆ่าลูกเราตายแล้วยังมาซ้ำเติมจะมาเหมือนจะฆ่าเราตายทั้งเป็น
ค่ะ แล้วก็มีคำถามที่ชอบถามน้องว่าทำไมไม่ดูน้อง
อืม อืม
ถามคนตัวพี่ทำไมไม่ดูแลน้องอะไรประมาณนี้
ครับอืม
คือ อยากจะบอกว่าน้องน่ะ เขาอยู่ด้วยกันเขาเล่นด้วยกันอยู่ใกล้ๆบ้านในละแวกบ้านน่ะคือมันไม่ใช่ว่าปล่อยให้น้องไปคนเดียวหรืออะไร
อืม ครับ
ถ้าไม่มีคนมาพาชมพู่ไป
อืม
นั่นน่ะมันเป็นพื้นที่บ้านเราค่ะแค่ห่างจากบ้านเราแค่10
อืม
เมตรอ่ะ จากต้นมะม่วงมาบ้านน่ะ
อืม
ถ้าไม่มีใครพาไปน่ะ
อืม
แล้วมันจะเกิดเรื่องได้ยังไง
อืม
เพราะเขาอยู่ในบ้าน
อืม ต้องมีคนพาไหม
ค่ะ
เดินขึ้นไปเองได้ไหมภูเหล็กไฟ
อันที่จริง อยากจะให้โทษคนที่ทำมากกว่า
เหรออยากจะฝากไปถึงคนที่ทำว่าไงบอกครับ
ค่ะ อยากจะฝากไปถึงคนที่ทำว่าคุณ
อืม
ไม่ใช่แค่ฆ่าชมพู่หรอกคุณฆ่าครอบครัวเราทั้งเป็นอีกต่างหาก
อืม อืม
คนที่อยู่ข้างหลัง3 คนน่ะ คือ แทบจะอยู่ไม่ไหว
อืมทนทุกข์ทรมานใจ
ค่ะแล้วในกระแสสังคมที่ดราม่ามากๆเลยเราไปตลาดยังโดนตะโกนใส่โน่นนั่นนี่
เขาตะโกนว่าไงฮะ
ตะโกนว่า หนูหน้าเหมือนคนคนนึงน่ะ แล้วก็ถามหาลุงบ้าง ลุงไม่มาเหรอ
อืม
ทั้งๆที่รู้ว่าเราเป็นแม่ชมพู่
ครับ
ก็มีบ้างแล้วก็ คือหลายอย่างอะค่ะมันทำให้เราไม่อยากออกไปข้างนอกจนต้อง ซื้อของเซเว่นมาไว้ในตู้เย็นมากๆ
อืม อืม
แล้วก็มีหลายคนที่หลังๆมาตอนนี้คือ เราเปิดเพจใหม่ตอนนี้เราเปิดเพจใหม่เป็นชื่อเพจร้านผ้าแม่น้องชมพู่ค่ะฝากทุกคนด้วยค่ะ
อืม
ร้านผ้าแม่น้องชมพู่ต้องมีแม่น้องด้วยค่ะ
อืม
ต้องมีคำว่าแม่น้องชมพู่ด้วยตอนนี้ผู้ติดตามก็ 95,000 กว่าคนนะคะ
อ่ะเป็นไง FC ทนายคลายทุกข์ช่วยไปกดติดตามหน่อยนะ
ค่ะฝากกดติดตามด้วยค่ะฝากอุดหนุนด้วย
ครับ อุ๊ยยกมือไหว้ FC หน่อยก็ดีนะทุกอันเลยกล้องเลยกล้องมันเยอะนะ
ค่ะ ฝากทุกคนเลยค่ะ
นะฝาก FC ทนายคลายทุกข์
ค่ะ
มีอยู่1,400,000 1,500,000ก็ช่วยไปตามมาหน่อย
พอเรา เปิดเพจใหม่เพจนี้จะเป็นเพจที่ดีมากๆเลย
อืม
ผู้ติดตามน้อยแต่เป็นเพจที่
ทาง Facebook หรือทางไหน
เฟซบุ๊กค่ะ
อ๋อชื่ออะไรเนี่ย
เพจร้านผ้าแม่น้องชมพู่ค่ะ
ร้านผ้าแม่น้องชมพู่
ค่ะแล้วก็
FC ทนายคลายทุกข์ไปกดสักคืนนี้สักแสนก่อน
ค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube แม่น้องชมพู่แฟมิลี่ค่ะ
แม่น้องชมพู่แฟมิลี่
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ลุงพลแฟมิลี่นะ
<laughs>
อันนั้นไม่อันนั้น
คนละ family กันค่ะ
คนละ
คนละ family กัน
อันนั้นไม่ต้องกดแล้วคนเยอะแล้วอืมนะ
ค่ะ ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
อืม แล้วในเพจนั้นมีอะไรยังไง
เพจใหม่ของเรามันจะดีขึ้นมามากพอเราสร้างเพจใหม่ขึ้นมาทุกคนมีแต่
อืม
ให้กำลังใจเพจนี้เป็นเพจที่คัดคนเรียบร้อยแล้ว
เหรอ เหรออืม
ค่ะเพจเก่านี่มันผู้ติดตามเยอะจริงค่ะแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นป่ารกค่ะ
ป่ารก
ค่ะ
มีแต่พวกอะไรสัตว์เลื้อยคลานเข้ามา
ทีแรกก็เข้ามาติดตามก็เข้ามาด่า
เหรอ
ค่ะ
อืมจะบอกอยากจะบอกคนพวกนี้ว่าไง
เออ
เนี่ยลูกเราก็เอาไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟจนตายแล้ว
เออ ใช่
นะแล้วก็ยังมาด่าเราอีกบอกว่าไงดี
อยากจะถามว่า
เออ
ถ้าพวกคุณเป็นฉันล่ะคุณจะอดทนจะทนแรงกดดันได้เหมือนฉันไหม
อืม
ต้อง
อืม
ตอบคำถามนักข่าวนะกี่สำนัก
ครับ
ตอบด้วยสติต้องตอบตำรวจ ตำรวจนี่ไม่ใช่มาวันละคนนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามาพบเราแค่หนึ่งชั่วโมงหรือว่า30 นาที
อืม
ทั้งวันเนี่ยวันทั้งวันนะคือเขาสนใจประเด็นไหนเขาจะมาถามถามถามพ่อแม่ลูกเนี่ยทุกวันเลยค่ะ
ครับ อืมอืมซ้ำๆ
ใช่
เครียดไหม
ก็ จะว่าเครียดไม่เครียดนะหนูตั้งใจที่จะบอกทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสติ
อืมเขามาถามว่าไงฆ่าลูกหรือเปล่าหรือไง
เขาก็ไม่พูดอย่างนั้นหรอกค่ะตำรวจก็ดีค่ะ
เหรอ ดีอืม
ใช่ค่ะเขาถามด้วยคำถามที่
อืม สุภาพ
ใช่ค่ะสุภาพแล้วก็ให้เกียรติเรามาก
อืม
แล้วเราต้องแยกระหว่างนี่นะนักข่าวนะนี่นะตำรวจนะ
ครับ
เราต้องแยกด้วยแล้วนักข่าวก็ไม่ใช่แค่ว่ามีคนเดียวมีหลายช่อง
อืม ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขามาถามเราแต่ละคำถามเนี่ย
แรงไหม สะเทือนใจไหม
บางคำถามก็แรงสะเทือนใจค่ะ
เช่นคำถามที่เราแบบเราคิดว่าไม่น่าถามเราเช่นที่เราสะเทือนใจมากๆอะนอนไม่หลับเลย
สภาพน้องที่เป็นแบบนี้แม่คิดยังไง
โอ้โห
สภาพน้องที่อ้าปากสภาพน้องที่ตาเบิกโพรงอะไรประมาณนี้ค่ะ
เหรออืม
คือมันเป็น คือแม้แต่ภาพเราก็ยังไม่อยากมอง
เขาอยากให้ถามให้เราร้องไห้อะไรงั้นป่ะ
เขาอยาก
หรือไง
ตอนนั้นคือเขาอยากให้เราตอบมากกว่าซึ่งแม่ก็อยากจะตอบไปนะว่า
อืม
อยากจะตอบแบบบ้านๆว่าคือ แม่ไม่มีความรู้หรอกว่าตาเบิกโพรงมันจะเป็นยังไงเกิดจากอะไรหรืออะไรพวกนี้
อืม ครับ อืมอืม
คือคำถามพวกนี้อยากจะให้ถามที่หมอมากกว่าเพราะ
อืม
แม่ในใจแม่คือแค่รู้ว่า ลูกตายแล้วไม่มีวันกลับมาลูกตายแล้วลูกตายแล้วลูกตายแล้ว
อืมอืมอืม อยากจะเรียนถามคุณแม่นิดนึง ระยะหลังๆเนี่ยมันก็จะมีข่าวว่าเออเอาผิดเขาไม่ได้หรอกทนายเขาเก่งอะไรเงี้ยเคยได้ยินไหม
เคยค่ะเคย
หลุดแน่นอนเลยทนายเขาเก่ง
ค่ะ
เนี่ยรู้สึกไง
เมื่อก่อน
ยังไงไงเขาก็หลุดเพราะทนายเขาเก่ง
แอบหวั่นใจค่ะแต่ตอนนี้คือ
ตอนนั้นรู้สึกไง
หวั่นใจค่ะ
ว่าทนายเขาเก่งจนเห็นจำได้เนี่ยเคยชมทนายเขาเลยนะ
กลัวค่ะ ใช่ค่ะเขาเก่งมาก
เออ แล้วก็แล้ว
แต่พอ หนูรู้ว่ามีคนจะช่วยเราแล้วคือ
ไม่ตอนนั้นรู้สึกไงบอกว่าไงก็แล้วไงก็คงเอาผิดเขายาก
เออ
ตอนนั้นเนี่ยเราคิดยังไงอ่ะ
เอา ไม่คิดว่าเอาผิดเขายากนะหนูคิดว่าตำรวจทำงานมาตั้ง1
อืม
ปีคงไม่คว้าน้ำเหลวเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่าง
อืม อืม เอาแล้วก็มีทนายเก่งๆเนี่ยเรารู้สึกไง
ทนายที่เก่งที่สุดไม่ได้มีคนเดียวค่ะ
อ๋อไม่ใช่มีคนเดียวนะ
ถึงเขาจะเก่งแต่เขาก็อาจจะไม่ได้เก่งที่สุดก็ได้
อืม
ทนายที่เก่งมีเยอะค่ะ
ครับ อืม อืมมีอะไรอยากพูดต่อไปนะอืม อืม
ก็อยากจะฝากให้ติดตามเพจร้านแล้วก็ช่อง YouTube อะค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็
กรุงเทพ
ใครที่อยากจะคอมเมนต์ไม่ดีนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็เห็นแล้วว่าแม่มีใครบ้างที่คอยเคียงข้างพวกเราอยู่นะคะ
อืม โดยเฉพาะคนข้างหลังหัวล้านๆเนี่ยน่ากลัวไหมคนหัวล้าน
ใช่ค่ะ น่ากลัวสำหรับคนพูดไม่ดีค่ะ
เหรอคนนี้ก็ไม่กลัวใครนะไง
<laughs> พี่อาจจัดหนักค่ะถ้าคุณพูดไม่ดีนะคะ
ระวังคนหัวล้านไม่ต้องระวังผมอะ
<laughs>
<laughs> มีอะไรอยากพูดอยากเปิดใจ อัจฉริยะมีอะไร
ให้พี่อาจพูดบ้าง
เดี๋ยวก่อน
ไม่ก็นี่ก็มาไงพาไปดู
อ่า
ขายของไง
หาที่ทำมาหากิน
อ๋อค่ะ
นะจะเปลี่ยนอาชีพไปเป็นอะไรตอนนี้
ค่ะ เออก็จะขายของเหมือนเดิมค่ะอะไรที่มันเพิ่มมูลค่าได้เรา
อ๋อ ร้องเพลงเต่างอยเราไม่เอา
โอ้โหหนูร้องเพลงไม่เก่งอะค่ะร้องไห้ก็ไม่เก่งด้วย
ไม่ถนัดนะ เออไม่ร้องไห้แล้วส่วนใหญ่เวลาร้องมีน้ำตาไหม
โอ้โหคนโตแล้วค่ะพี่จะมาร้องไห้ให้ใครเห็นล่ะ
เหรออ๋อร้องไห้อะไรแล้วก็บอกผมไม่ได้ทำอะไรเงี้ยไม่เอานะ
เราโตแล้วค่ะ
อืม
โตแล้ว
ก็นี่ก็จะมาทำมาหากินขายของออนไลน์
ค่ะใช่อะไรที่มันเพิ่มเงินในกระเป๋าได้บ้างคือเราทำอย่างสุจริตก็พอ
อืม สุจริต อืมรับบริจาคอะไรมีไหม
ไม่ค่ะกลัว
ตอนนี้ลำบากแล้วโอนเข้าบัญชีเดิมอะไรเงี้ยแล้วไหม ไม่ทำนะ
ตอนนี้หนูไม่ลำบากนะจริงๆต้องขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยซื้อของนะคะที่ช่วยซื้อผ้าร้านแม่ชมพู่นะคะตอนนี้คือ
ไม่ลำบาก อืมเอายกมือไหว้นะ อืม อืม
สภาพครอบครัวดีขึ้นมากๆค่ะดีขึ้นแล้วก็เราไม่ต้องไปกรีดยางที่แบบน่ากลัวอีกแล้ว
ดีขึ้นไหม อืม ครับครับ
ค่ะ
อืมก็
เราขายผ้าที่บ้าน
ที่ ดีขึ้นนะ
ค่ะได้อยู่กับลูกได้อยู่กับครอบครัวทุกวันเลยทั้งวันเลยค่ะ
ครับ อืมแล้วคุณอัจฉริยะเขาช่วยอะไรบ้างเรื่องทางทำมาหากินอะไรต่าง
ก็ช่วยหา ที่ที่จะให้ของมาขายนะคะ
ๆอืมเป็นคนดำเนินการให้
นะ ค่ะใช่
คดีความอะไรเขาดูแลอะไรดีไหม
ค่ะ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้อย่างเช่นมีคนมาเม้นด่าหรืออะไรหนูก็ถามว่าพี่อาจทำยังไงคนนี้ผิดไหม
อืม อืม ครับ
เขาด่าเราอย่างนี้
อืม
มันเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ทำอะไรเขาได้ไหม
ครับ อืม
ก็ปรึกษาตลอดทุกเม้นนะคะก่อนที่ฝากถึงก่อนที่ใครจะเม้นอะไรไม่ดี
ครับ อืม
หาตังค์ไว้เยอะๆใช่ไหมคะอาจารย์
ครับเงินสดเงินสด
ค่ะเงินสดนะ
อืมนะขอเป็นเงินสดนะเออเพราะนะถ้าใครจะเที่ยวด่าเที่ยวอะไรตอนนี้ยังมีเยอะอยู่ไหม
ค่ะ น้อยค่ะน้อยแต่ก็มีค่ะ
เลย อืม
มีแกล้ง F ของด้วย
ฮะ
แกล้ง F ของแบบว่าเราโชว์ผืนนี้เอากดเอากดเอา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 ทุกชิ้นเลยแต่ว่า พอหนูเช็คใน inbox ในไลน์คือไม่มีทักทักด้วยนะคะทักด้วยนะคะแต่ก็ไม่ทักเลยของ
เหรอ
F ไปเป็นหมื่นนะคะหมื่นกว่า15,000 16,000แล้วก็ไม่เอา
ไอ้พวกนี้มาจากนรกเลยนะ โอ้โหนะ
<laughs> ค่ะ
เออชิงชิ
แต่เน็ตเขาเร็วมากค่ะ
เหรอ
เน็ตเขาเร็วมากเขา F ทุกผืนเลย
เหรอ โอ้ยพวกนี้นี่มันระยำนะอัจฉริยะยังไงต้องจัดเลยนะ
ค่ะ
มันก็ปล่อยมันเถอะเวรกรรมตามทัน
เออ นะ
ค่ะ
อืม นะครับ
เราก็ถือว่า เขาทำได้จิตใจเขาคิดยังไงก็ต้องคิดเอา
อืม
นะว่าเขาขายของอ่ะคุณก็มา
ครับกลั่นแกล้งเขาเออเขาก็ลำบากไปแล้ว
แกล้งเขาอ่ะ ชีวิตของคนคนหนึ่งเขาก็ทำเพื่อลูกเขาอยู่แล้วเพื่อครอบครัวเขา
อืม ครับ
คือ
คุณจะมาแกล้งซื้อของเขาแล้วก็ไม่เอา
อืม
ไม่ซื้อก็อย่าตัด ตัดคนที่เขาอยากจะช่วยเรา
ครับไปตัดโอกาส
ตัดโอกาสที่เราจะได้ขายน่ะ
อืม
พอมีคนจะเอาคุณก็เอาก่อนเอาก่อนแล้วคือคุณไม่เอา
อืมกลั่นแกล้งทุกอย่างซ้ำเติม
ใช่ค่ะ
ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะอืม
ค่ะ แต่ก็มีคนใจดีช่วยเหมาให้แล้วค่ะรอบนั้น
อืม อืม
คนก็ในเนี้ยคอมเมนต์มาอาจารย์
ครับ
บางคนก็ยังคอมเมนต์แบบ
นะ
เร็วๆ
เออ
ก็คือยัง คือพูดง่ายว่าผมมองตรงนะ
อืม
เราไม่ใช่อยากดำเนินคดีนะกับไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดพวกเนี้ยนะ
อืม ครับ
พอเวลามันโดนเนี่ย
ครับ
มันจะกราบตีนเนี่ย
เอออย่าร้องอย่าร้อง
อย่าร้องขอเพราะว่าอะไรไหมเพราะเวลาที่เราแจ้งความเนี่ยนะ
เออ อืม ครับ
แล้วทีนี้คุณจะเป็นจำเลยแล้วคุณจะรู้ว่าค่าใช้จ่ายมันไม่ใช่บาทสองบาท
อืม ครับ
นะ
แล้วไม่ใช่วันเดียวจบนะ
อย่าเอามันนะ
เออ
ผมให้อย่าเอามันนะ
ครับ
คุณรู้ไหมวันนี้มีทนายความ3 คน
อืม
นะเป็นจำเลยผมเดี๋ยวเล่ากันในตอนสาระบันเทิง
เลยอืมตอนนี้ช่วงเปิดใจ
ใช่ไหม อันนี้เปิดใจ
อืม นะครับ
นะ
อืม
ก็ตอนนี้คือผมก็ให้ นะสวิตตีเนี่ย
ครับ
กับบุมน้อยมาดู
อืม
นะครับก็คือว่าเหมือนกับเป็นตัวแทนโรงงาน
ครับ
ในการที่จะไปขายสินค้าออนไลน์ซึ่ง
อืม
มีสินค้ามากกว่า 2,000 ชนิด
อืม
นะครับให้ไปขายนะ
ครับ
ในราคาถูกนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะนะครับร่วมค้าขายกับสวิตตีเนี่ย
อืม
นะก็สามารถติดต่อได้นะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูมีแคตตาล็อกให้ดูนะครับ
ครับ <coughs> ครับ
แล้วของที่เราขายเนี่ยก็เป็นราคาชาวบ้าน
อืม
นะครับแล้วก็สามารถซื้อได้ในราคาไม่แพง
ครับ
เราพูดง่ายหลักสิบอาจารย์
หลักสิบ
อืม
นะไม่ใช่หล
อ๋อพี่เหรอั
กร้อยไม่ใช่หลักพัน
อ๋อครับ
คือเป็นของที่แบบอย่างกระติกน้ำเด็กนักเรียน
อืม
นะเป็นต้นอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งมูลค่ามันก็ไม่ได้สูงมากแต่ว่า
ของใช้ประจำวัน
ใช้ประจำวัน
อ๋อครับครับ
ซึ่งผมมองว่าตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนหาเช้ากินค่ำเนี่ย
อืม
นะครับสามารถซื้อได้แล้วก็
อืม
สามารถใครที่อยากเอาไปบริจาควัดบริจาคโรงเรียน
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วก็ช่วยเหลือสาวิตรีกับครอบครัวเนี่ยนะ
อืม
ได้แล้วก็มันใช้เงินไม่มากอาจารย์
อืมฮึ
ซื้อมาเป็นลังเนี้ยสมมติลังละ100 ใบเงี้ยใบหนึ่งสมมติ20 บาทอย่างเงี้ยนะมันก็แค่
อืมฮึ
2,000 อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่ได้มากมายอะไรนะ
อืม
อันนี้มันก็คือเป็นการช่วยเหลือกัน
ครับ
แล้วเอาไปบริจาคโรงเรียนบริจาควัดอะไรก็ได้หมด
อืม
นะครับสิ่งของที่เราให้นี่คือ พาไปพบเจ้าของโรงงานนะซึ่งมีผู้ประกอบการเจ้าของโรงงานเนี่ย
ครับ เสนอตัว
นะครับหลายแห่งเนี่ย
ครับ
ยินดีที่จะช่วยสนับสนุน
อืม
นะให้นำสินค้าไปขาย
ครับ
นะครับในราคาต้นทุนนะ
อืม อืม
แล้วก็ทำให้ คนที่จะมาขายกับสาวิตรีร่วมกันเนี่ยเป็นเครือข่ายเนี่ย
อือฮึ
ก็สามารถเอาไปประกอบอาชีพในการเลี้ยงครอบครัวได้
ครับ
ในการขายสินค้าออนไลน์ซึ่ง ผมเชื่อว่าเดี๋ยวนะครับรายละเอียดทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ก็ให้สาวิตรีกับบูมน้อยเนี่ยไปทำ
อืม
นะเราก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนที่ให้ผู้ประกอบการมาช่วยเหลือทางด้านนี้นะ
ครับ อืม อ่ะคุณแม่อยากจะมีอะไรพูดอีกนะ อยากพูดอะไร
น่าจะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะอืมนะครับ ก็ฝาก FC ทนายคลายทุกข์นะฮะ นะครับทุกท่านใครที่จะสนับสนุนเธอได้ก็ไปช่วยเธอหน่อย ก็ชื่อเพจก็
เพจร้านผ้าแม่น้องชมพู่ค่ะ
นะเพจร้านผ้าแม่น้องชมพู่
แล้วก็ เพจร้านผ้าแม่น้องชมพู่แล้วก็ ช่อง YouTube แม่น้องชมพู่แฟมิลี่ค่ะ
ไปกดติดตามไปซื้ออะไรนั่นนะไปช่วยเหลือเธอหน่อย
ค่ะ ค่ะเราจะไลฟ์สองช่องค่ะ
นะครับ อะไรยังไงต้องกี่โมงตัวอย่าง
ทุ่มครึ่งค่ะ
ทุ่มครึ่ง เวลาทุ่มครึ่งเนี้ย
ค่ะเวลาทุ่มครึ่งแต่ว่าตอนนี้เราจะไลฟ์วันเว้นวันนะคะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าลูกค้าที่ F ของไม่ทันเขาก็อยากดูผ้าหนูต้องถ่ายรูป
อ๋
ของอีกวันหนึ่งตอบแชทลูกค้าที่ไม่ได้ดูไลฟ์
อวันเว้นวันนะ
ค่ะใช่
ก็ฝาก FC ทนายคลายทุกข์ยังไงไปดูนะไปช่วยอุดหนุนเธอหน่อยไปกดติดตามกดอะไรต่างๆนะครับนะหรือว่าเอาแค่นี้ก่อน
อย่างนี้
โอเคก็ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการในวันนี้คุณแม่ชมพู่ลาเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
สวัสดี สวัสดีแต่ละกล้องแต่ละกล้องนะหลายกล้องนะ5กล้อง
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ